ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม วันนี้เรามาทำอะไรกันนะ วันนี้เราจะมาโปรโมทครับผมกิจกรรมดีๆนะครับ
อ่า
จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 22 และวันอาทิตย์ที่ 23 นะครับ ที่พัทยานะครับ โครงการของเราเรียกว่าชื่อว่า HERO Pattaya:Save the Wild Protect the Sea ครับนะ ในกิจกรรมอันนี้นะครับก็จะมีการ เรียนรู้วิธีการนำขยะมารีไซเคิลและการแยกขยะอย่างถูกวิธีนะฮะอันนี้เป็นกิจกรรมเบื้องต้นนะฮะ
อ่า ครับ
นะครับผม
พูดถึงความเป็นไปเป็นมานิดนึงครับว่าโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นได้ยังไง
โปรเจกต์นี้มันเริ่มต้นด้วยผมกับกิจเนี่ยครับ
ครับ
คือเราทำร้าน Sushiro การเล่นอยู่ที่พัทยาด้วยนะฮะแล้วก็ตั้งแต่เกิดโควิดมาเนี่ยเราเลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะฟื้นฟูให้กิจกรรมการท่องเที่ยวของพัทยาเนี่ยมันกลับขึ้นมาเพราะตอนนี้พัทยาแบบมันก็แย่มากนะฮะ
อ่า
เราก็คุยกับทางพี่กบ Life Explorer นะครับก็เลยจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อดึงทุกภาคส่วนมาร่วมด้วยช่วยกันครับ
ครับผมนะครับก็ เรียกได้ว่า จะ เชิญชวนนะครับพี่ๆน้องๆนะครับมาร่วมเป็นฮีโร่ร่วมกันของพัทยานะครับแล้วก็รวบรวมเอาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นเจ้าของธุรกิจร้านอาหาร หรือว่าเจ้าของโรงแรม เจ้าของธุรกิจนวดสปาอะไรก็แล้วแต่ที่ได้ผลกระทบนะครับในพื้นที่พัทยาเนี่ยเราก็จะดึงพวกพี่ๆเพื่อนๆนะครับมาร่วมเป็นฮีโร่แล้วก็มาร่วมฟื้นฟูนะครับแหล่งท่องเที่ยวที่พัทยาร่วมกันนะครับโดยที่เราเนี่ยก็จะเริ่มต้นจากที่ Sushiro การ์เด้นพัทยานะครับอยู่ที่พัทยากลางสาย3นะครับแล้วก็จะให้พี่ๆน้องๆเนี่ยสามารถมาลงทะเบียนนะครับแล้วก็ใครที่จะมาร่วมกิจกรรมเนี่ยก็สามารถมาลงทะเบียนได้ตอนเที่ยงนะครับในวันที่ 22 สิงหาคมนี้ที่ร้าน Sushiro การ์เด้นพัทยานะครับแล้วก็จะมีโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยทั้งด็อกเตอร์นะครับ
ก็มี ดร.ปริญญาครับผม
ครับ
มีหมอล็อตนะครับผมจะมีมาอบรมแล้วก็แนะนำการแยกขยะและการนำขยะมารีไซเคิลนะครับแล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีวันอาทิตย์นะครับเราจะตอนเช้า8
อ่า ครับ ใช่ อ่า
โมงเช้าจะขึ้นเรือข้ามไปที่เกาะล้านนะครับไปร่วมกันนำขยะจากที่เกาะล้านเนี่ยกลับมานะฮะเราไม่ทิ้งเอาไว้บนนั้น
ครับ ใช่แล้ว
นะฮะ
นะครับก็จะเป็นการที่ทำให้ฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวนะครับแล้วก็แคมเปญนี้เนี่ยเราก็เริ่มต้นที่ตัวเองนะครับโดยที่นำพวกเราเนี่ยเป็นฮีโร่ของพัทยาเนี่ยไปเก็บขยะแล้วก็กลับมาแต่ว่ากลับมาแล้วจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวนะมันต้องมีอะไรสนุกอย่างแน่นอนรบกวนบอกนิดนึงว่าสนุกสนุกยังไงครับ
ก็นอกจากนั้นเราจะมี
มีดนตรีด้วย
ดนตรีนะคะเดี๋ยวให้บอกว่าเป็นดนตรียังไงบ้าง
ครับ ครับก็คือมันสืบเนื่องมาจากช่วงโควิดนะครับที่ว่าพี่กบ กลุ่ม ศิลปินพันธมิตรสร้างสรรค์ Life Explorer แล้วก็ By Finder ครับชวนผมแต่งเพลงขึ้นมาหนึ่งเพลงชื่อเพลงส่งต่อความรักก็คือว่าที่มาของเพลงเนี่ยก็คือเราได้รับความรักจากบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าคนที่ร่วมด้วยช่วยกันในช่วงโควิดอย่างเงี้ยครับเราได้รับความรักตรงนั้นมาเราก็ต้องการส่งต่อสิ่งดีๆออกไปให้กับสังคมต่อไป จนได้มาถึงโครงการพัทยาเนี่ยครับ
ครับ
เราก็มีโอกาสได้เก็บขยะกัน ซึ่งเราก็เอาบทเพลงนี้มาส่งต่อความรักออกไปให้คนพัทยาแล้วก็คนไทย ได้สร้างสรรค์ความรักต่อกันไปอีกครับ ซึ่งก็มีศิลปินมากมายครับ ก็มีน้องธันวา มีน้องปายนวม มีคุณอ้อ มีโอครับ ก็เป็นรวมศิลปินติดตามเพลงนี้ได้ ทาง Like Explorer แล้วก็ Two Degree Label นะครับ YouTube ครับ เดี๋ยวให้น้องธันวาแนะนำตัวหน่อย ครับ
น้องฮาวา
พูดความรู้สึกก็ได้ครับหรือว่าเราจะทำอะไรกับกิจกรรมในวันนั้น
น้องธันวาจะไปทำอะไรบ้างที่
อ่า
เป็นทำอะไรหัวหน้าอะไรตำแหน่งอะไรแล้วมีใครบ้างเพื่อนๆแต่ละคน
อ่า
ผมก็เป็นหัวหน้าหน่วยจัดการขยะนะครับ แล้วก็จะมีหน่วยอื่นๆ อย่างเช่นหน่วยรักสัตว์ รักน้ำรักทะเลหรือว่ารักป่าไม้นะครับ ก็ โครงการนี้เนี่ยผมก็รู้สึกภูมิใจนะคะที่ได้มาร่วมโครงการนี้ด้วยนะฮะ ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมในโครงการนี้ด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะกับสำหรับโครงการดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เราฝากบทเพลงส่งต่อความรักให้เป็นกำลังใจกับทุกคนที่กำลังประสบปัญหา ในช่วงวิกฤตการณ์ต่างๆนะคะ ให้เราผ่านพ้นไปด้วยกันค่ะ แล้วก็ยังไงก็ กิจกรรมดีๆเนี่ยเราขอฝากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมเพื่อที่จะมาเป็นฮีโร่กับเรานะคะ เพราะฮีโร่เนี่ยใครก็เป็นได้ค่ะ
อ่า
รักบอกว่ารักส่งความรักไปให้เธอ เธออย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งกลัวไม่เดียวดายรักเก็บมาแล้วส่งมาแล้วมอบให้เธอ อยากให้เธอได้รู้ เธออยู่ที่ไหนให้ความรักมันลอยไป เธอได้ยินไหมบอกว่ารักทั้งหัวใจ ถ้าได้ยินแล้วเก็บเอาไว้ข้างในใจ ส่งให้เธอเป็นกำลังใจ ให้เธอเก็บไว้ไม่ต้องคืน ให้แล้วไม่ต้องคืนนะคะ
เจอกันครับ 22 23 สิงหาคมนี้ที่ Sushiro การ์เด้นพัทยาครับ